สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเจออะไรมาบ้างค่ะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่สามดาบนะคะ และเป็นไพ่ที่ High Priestess ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวมิถุนบางคนเนี่ย มีคนเข้ามานะคะ แล้วก็มีการหยิบยื่นนะคะ ทำความรู้จักนะคะ ต่อกัน แต่ในที่นี้นะคะ อาจจะมีบางเคสนะที่ ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าคุยกันแบบลับๆ ไม่เปิดเผยหรือเปิดเผยไม่ได้นะคะเนาะ มันเลยทำให้ชาวมิถุนเนี่ย ดูภายนอกอะ เหมือนคนโสดอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ หรือบางคนมีคนรักก็จริงแต่ก็ถูกนอกใจนะคะ จับได้หลายรอบนะคะ แล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เราได้แต่เขาเรียกว่าประคองความสัมพันธ์ ถือความสัมพันธ์ เพราะอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะปล่อยไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยไปถูกอกถูกใจนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ ถูกใจใช่เลยตรงสเปคเลย แต่ก็ เขาเรียกว่าเป็นการแอบรักอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนกันยายน 2567 นะคะ เป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ Tower และเป็นไพ่ The Sun ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีเขาเรียกว่ามีเซนส์บางอย่างที่ในเรื่องของความรักที่เหมือนกับว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ถ้าหากว่าคุณแบบเอะใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งเรื่องราวที่ปิดบังอยู่นั้นนะคะ อาจจะมีการเปิดเผยสิ่งที่คุณอยากรู้ สิ่งที่คุณแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รับรู้นะคะ ได้เห็นความเป็นจริง ได้รู้ถึงความเป็นจริงว่าทำไมสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมามันถึงคลุมเครือ มันถึงไม่ชัดเจน มันถึงเปิดเผยไม่ได้ อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ต้องระมัดระวัง ความขัดแย้ง ความทะเลาะเบาะแว้ง การแตกหักในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมิถุนก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ไพ่8ไม้เท้านะคะ1เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น เอาจริงๆแล้วอะตัวคุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ พร้อมนะที่จะไปต่อก็ได้หรือพร้อมที่จะตัดก็ได้ ถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือสิ่งที่คุยกันมันไม่ใช่ ถ้าหากว่าเขามีการปิดบังซ่อนเร้นเขานอกใจหรือเขาทำอะไรให้คุณแบบ ไม่ถูกต้องอะไม่ถูกใจอะคุณก็พร้อมที่จะตัดได้เลยนะคะไพ่ควีนถือดาบเนาะก็ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นน่ะคุณจะต้องมีการพูดคุยสื่อสารกันก่อนถามถึงเหตุผลนะคะคุณอยากจะสื่อสารว่าสิ่งที่ได้ยินมาสิ่งที่รับรู้มาเนี่ยมันเป็นจริงไหมมันใช่ไหมมันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยถามถึงเหตุผลและความเป็นไปเป็นมาก่อนที่จะตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงกับคนคนนี้นะคะซึ่งหมายมองว่าตัวคุณน่ะในความรู้สึกจริงๆแล้วอะค่ะตัวคุณก็คิดว่าการที่ได้รู้จักคนคนนี้มันคือ โอกาสดีๆโอกาสหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าหากว่าโอกาสดีๆเนี้ยมันขาดทุนน่ะมันไม่คุ้มค่าตัวคุณก็พร้อมที่จะตัดเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดถึงค่ะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะมาดูกัน ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่อุ๊ยติดมา2ใบมีไพ่ติดมานะคะไพ่ Empress กับไพ่ The Moon นะไม่เอาทั้งคู่เลยนะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะถามว่าตัวเขารู้สึกไงกับคุณเนี่ยเขาชอบคุณนะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะก็ชอบอยู่ค่ะแต่ในความชอบของเขานั้นเขา ถ้าหากว่าความชอบที่เขามีกับคุณน่ะแล้วคุณปฏิบัติแบบเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งนะคะไปจู้จี้จุกจิกไปแบบ คาดหวังหรือแบบ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการน่ะ เขาก็ปล่อยจอยเหมือนกันนะเขาก็พร้อมที่จะหันหลังให้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็คือคนที่ดีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเขา นะคะเช่นเดียวกันซึ่ง แต่ตัวเขาอะไม่ได้พร้อมนะที่จะจริงจังนะคะพอมีไพ่The Fool กับไพ่ The Moon ขึ้นมาแบบนี้นะคะเขาไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับใครแม้แต่กับคุณเองก็ไม่นะคะ แต่อันนี้คือภาพคือหน้าไพ่ที่เราถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณดังนั้นมันรู้สึกว่าเขาไม่ได้คุณคือคนที่ดีแหละแต่เขายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดหรือจริงจังกับคุณณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในเดือน จะเป็นอย่างไรนะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ สี่ดาบ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะวนลูปเป็นวงกลมอะแต่ไม่ได้มีการพัฒนา นึกออกปะ เหมือนจะดีเหมือนจะพัฒนา แต่ก็วนกลับมาที่เดิม อะไรประมาณเนี้ย นับ1ไม่ถึง10อะค่ะ ประมาณ1 2 3 4 5 แล้วก็กลับมา2 3 4 5 แล้วกลับมา1 2 3 อะไรประมาณเนี้ย คือมันไม่ถึง10อะ นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็มีช่วงเวลาของการพักเบรกนะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกัน มีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงกันได้ด้วยนะคะ ชาวมิถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากให้คำแนะนำเนาะใน ช่วงเดือนกันยายน 2567 นี้กับชาวมิถุนเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 9 เหรียญ 6 เหรียญค่ะ ไพ่4ถ้วย และเป็นไพ่โวลชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำในเรื่องราวของความรักบอกว่าโสดอะดีอยู่แล้ว <laughs> นะ บางคนอะ รักตัวเองอะดีมากอยู่แล้ว ถ้าหากโอเคแหละ มันมีโอกาสเข้ามา คุณสามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ แต่คุณอย่าลืมนะว่า โอกาสนั้นน่ะมันอาจจะทำให้คุณ สมหวังหรือผิดหวังก็ได้ ดังนั้นรักตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเขาเรียกว่าเผื่อแผ่ความรักให้ใครนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ในบางครั้งบางทีในบางความสัมพันธ์น่ะ การที่เราทุ่มเทให้ไปอ่ะ ผลลัพธ์ที่ตอบกลับมามันอาจจะขาดทุนก็ได้นะคะ ชาวมิถุนเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ